ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุจลาจล ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศฝรั่งเศสรวมถึงในกรุงปารีสซึ่งเป็นเมืองหลวงของฝรั่งเศสด้วยเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกครับยืดเยื้อมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงส่อเค้าที่จะตึงเครียดอยู่ ย้อนเรื่องแบบนี้นะครับว่าเหตุจลาจลในฝรั่งเศสครั้งล่าสุดเนี่ยที่บอกว่าครั้งล่าสุดเพราะจริงๆแล้วเหตุจลาจลในฝรั่งเศสเราเห็นหลายครั้งนะครับแล้วก็มีหลายสาเหตุแตกต่างกันไป แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่แล้วหลังเกิดเหตุตำรวจยิงเด็กหนุ่มอายุ 17 ปีคนหนึ่งเสียชีวิตในระหว่างที่ขอให้หยุดรถเพราะว่าทำผิดกฎจราจรในชานกรุงของปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศส เด็กหนุ่มที่ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตเนี่ยมีชื่อว่านาเอลเอ็มมีเชื้อสายแอลจีเรียโมร็อกโกโดยตำรวจให้เหตุผลว่าเขาไม่ยอมหยุดรถหลังจากที่ถูกเรียกให้จอดแต่กลับขับรถพุ่งเข้าใส่ทำให้ตำรวจต้องตัดสินใจยิง แต่หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีคลิปวิดีโอทั้งจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็คลิปที่ผู้เห็นเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้ได้เผยแพร่ออกมาปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปไม่ตรงกับคำกล่าวอ้างของตำรวจนะครับซึ่งเมื่อข่าวนี้สะพัดออกไปก็เป็นการจุดชนวนความไม่พอใจให้กับประชาชนครับประชาชนก็มองว่าตำรวจนั้นทำเกินกว่าเหตุและเป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงการเหยียดเชื้อชาติเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตนั้นเป็นเด็กหนุ่มเชื้อสายแอลจีเรียโมร็อกโก ขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดการประท้วงออกมาตั้งแต่ช่วงเย็นของวันอังคารที่แล้วนะครับเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับนาเอลเด็กหนุ่มคนนี้ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายเป็นเหตุจลาจลลุกลามไปหลายเมืองทั่วประเทศเลยนะครับผู้ประท้วงนั้นได้จุดไฟเผารถยนต์ทำลายอาคารทรัพย์สินสถานที่สาธารณะโรงเรียนหน่วยงานราชการหรือแม้แต่ห้างร้านภาคธุรกิจก็ถูกทำลายปล้นสะดมเอาทรัพย์สินจำนวนมาก ผู้ประท้วงบางส่วนยังปาพลุไฟก้อนหินและก็สิ่งของใส่ตำรวจจนทางการต้องระดมเจ้าหน้าที่ 45,000 นายมาควบคุมสถานการณ์ทั่วประเทศแต่ว่าก็ยังเกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับมวลชนเป็นระยะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่ในเมืองหลวงครับกรุงปารีสรวมถึงชานเมืองรอบๆเมืองหลวงของฝรั่งเศสเนี่ยเกิด การจลาจลหนักแล้วก็ได้รับผลกระทบมากที่สุดทางการเนี่ยต้องปรับเวลาให้บริการรถโดยสารสาธารณะแล้วก็รถรางในเมืองให้บริการแค่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มีการประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกจากบ้านช่วงกลางคืนในบางพื้นที่ โดยมีการเปิดเผยออกมาจากตำรวจนะครับว่าจนถึงตอนนี้มีผู้ประท้วงที่ถูกจับกุมเนื่องจากสร้างความวุ่นวายไปแล้วอย่างน้อย 2,000 คนและมีเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงได้รับบาดเจ็บมากกว่า 500 นาย สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ถือได้ว่าเหตุการณ์ความไม่สงบที่รุนแรงที่สุด ที่ท้าทายรัฐบาลที่นำโดยประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงนับตั้งแต่เหตุเสื้อกั๊กเหลืองลุกฮือต่อต้านรัฐบาลเมื่อปลายปี 2018 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีมาครงตัดสินใจเลื่อนแผนการเดินทางเยือนเยอรมนีซึ่งกำหนดไว้เมื่อวันอาทิตย์ออกไปไม่มีกำหนดนะครับเพื่อจัดการกับความไม่สงบในประเทศ ขณะที่มีท่าทีจากญาติของเด็กหนุ่มที่เสียชีวิตนะครับก็คือยายของนาเอลเอ็ม ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นชนวนทำให้เกิดการจลาจลรุนแรงในครั้งนี้ได้ออกมาเรียกร้องให้ผู้ชุมนุมยุติการสร้างสถานการณ์วุ่นวาย ยายของนาเอลระบุว่าผู้ก่อจลาจลใช้การเสียชีวิตของหลานชายของเธอเป็นข้ออ้างในการก่อเหตุที่ทำให้เกิดความหายนะแก่ประเทศพร้อมกับยืนยันว่าครอบครัวของเธอต้องการความสงบเพราะว่านาเอลก็เสียชีวิตไปแล้วและลูกสาวของเธอก็ได้สูญเสียลูกชายไปแล้วเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าล่าสุดเพิ่งมีรายงานเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ผู้ประท้วงได้ขับรถพุ่งชนบ้านพักของนายกเทศมนตรีกรุงปารีสและพยายามเผารถเพื่อให้ลามไปติดทั่วบ้าน ซึ่งในบ้านเนี่ยก็ยังมีภรรยาและก็ลูกๆของนายกเทศมนตรีซึ่งลูกของนายกเทศมนตรีอายุเพียง7ขวบและก็5ขวบกำลังหลับอยู่ในบ้านนะครับทำให้ภรรยาและก็ลูกคนหนึ่งของนายกเทศมนตรีบาดเจ็บเนื่องจากสะดุดล้มในระหว่างที่พยายามหลบหนี นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยนะครับว่ามีรถโดยสารของนักท่องเที่ยวจีนถูกผู้ประท้วงโจมตีที่เมืองมาร์เซยเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมทางภาคใต้ของฝรั่งเศสทำให้มีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งสถานกงสุลใหญ่ของจีนในฝรั่งเศส ออกมาตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้โดยให้รัฐบาลฝรั่งเศสรับประกันความปลอดภัยของพลเมืองจีนในฝรั่งเศสพร้อมกับเตือนพลเมืองจีนให้ระวังกับเหตุการณ์ความไม่สงบเช่นเดียวกับอีกหลายประเทศนะครับที่ในตอนนี้เริ่มออกคำเตือนพลเมืองของตัวเองที่อยู่ในฝรั่งเศสให้เพิ่มความระมัดระวังและปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการฝรั่งเศสอย่างเคร่งครัดประเทศอื่นที่ออกมาประกาศเตือนแล้วก็คือประเทศไทยนะครับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปารีส เผยแพร่ประกาศเตือนคนไทยและนักท่องเที่ยวไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมนุมและการออกจากที่พักในยามวิกาลครับโดยเฉพาะในช่วงเวลา 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินก็ให้ติดต่อสถานเอกอัครราชทูตโดยตรงด้วย นี่ครับเป็นคำเตือนที่ออกมาจากสถานทูตไทยเช่นเดียวกับอีกหลายประเทศนะครับที่ออกมาเตือนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์ในฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไรต่อแต่อย่างที่บอกครับ การประท้วงที่ลุกลามเป็นจลาจลในฝรั่งเศสไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราเคยพูดถึง การประท้วงในฝรั่งเศสหลายครั้งถ้าจำกันได้เนี่ยในหลายเดือนก่อนเราเชิญอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลมาคุยกันเรื่องการประท้วงในฝรั่งเศสว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการประท้วง ที่ค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นในฝรั่งเศสเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ปิยบุตรตั้งข้อสังเกตก็คือ การประท้วงที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องมองภาพว่ามันมี ปัจจัยในการขับไล่รัฐบาลแสดงความไม่พอใจรัฐบาล ร่วมผสมโรงอยู่ด้วยหรือไม่ครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องมองภาพกันอีกทีนะครับแต่ว่าครั้งก่อนหน้าเนี่ยดูเหมือนว่า จะมีเรื่องของการประท้วงเพื่อแสดงความไม่พอใจรัฐบาลรวมอยู่ด้วยครั้งก่อนหน้าเนี่ยเป็นเรื่องของ สวัสดิการผู้สูงอายุใช่ไหมครับถ้ายังจำกันได้เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรมองภาพเลยว่ามันมีเรื่องของการผสมโรงในการประท้วงรัฐบาลของประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงอยู่ด้วย แล้วอาจารย์ปิยบุตรก็ให้ภาพว่า รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่ ดำรงตำแหน่งโดยเอมมานูเอลมาครงเนี่ยนะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยมันเริ่มมีลักษณะ ของการ อยู่บนหอคอยมากเกินไปแหละจนกระทั่งไม่จำเป็นต้องรับผิดรับชอบอะไรต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับในตอนนั้นเนี่ยเราคุยกับอาจารย์ปิยบุตรด้วยนะครับเพราะว่าอาจารย์ปิยบุตรตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ฝรั่งเศสพอดีแล้วก็ไปจับตาสถานการณ์ไปสังเกตการสถานการณ์ที่อยู่ตรงนั้นด้วย จุดเริ่มต้นในตอนนั้นเนี่ยเป็นการปฏิรูปบำนาญผู้สูงอายุนะฮะ แล้วก็ ลุกลามเป็นเรื่องของการประท้วงเพื่อต่อต้านรัฐบาลอย่างปฏิเสธไม่ได้ นี่ คุณต่อแตะนะครับประท้วงฝรั่งเศสกลุ่มที่ประท้วงเพราะตำรวจทำไม่ถูก มีน้อยส่วนใหญ่เป็นพวกผสมโรงที่ต้องการล้มมาครงอย่างเช่นกลุ่มที่ต่อต้านการขยายเวลาเกษียณอายุการทำงาน นี่คือคอมเมนต์คุณต่อแตะนะครับ อ่ะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์ที่ฝรั่งเศสเป็นอย่างไร สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จะทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.